สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักค่ะนะคะ พอดี นะคะโกกำลังจะกลับบ้านนะคะ พี่น้องแต่ว่าต้องผ่านงานประเพณีแห่เทียนพรรษาค่ะพี่น้องคะโกเบิ่งบรรยากาศ หลังจากเพิ่นชมต้นเทียนแล้วนะคะ พี่น้องคะ แต่ว่านะคะ สังเกตบรรยากาศนะคะ พี่น้องคะ คนก็ยังหลายอยู่ค่ะ พี่น้องคนยังหลายหลายค่ะ อันผ่านมาอัน นิทรรศการอาหารเพิ่นนะคะ พี่น้อง คนหลายขนาดค่ะไหลมาไว้เป็นธงสีเมืองค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้โกมาตลาดกลางเมืองอุบลนะคะเด้อจะให้เบิ่งนะคะ คนมาจับจ่ายซื้อสอยหลายหลายค่ะพี่น้อง นะคะ มาเที่ยวงานแห่เทียนนำนะคะ พี่น้องคะ สุดยอดเลยค่ะอุ้ย มองนี่แนวกินแซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง โกก็จะมาซื้อนี่ละยามโกมานะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวจะพาเราเบิ่งนะคะใกล้จะมื้อสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ ประเพณีงานบุญพรรษานะคะใกล้จะมื้อสุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องเราชมเบิ่งเก็บบรรยากาศไว้นะคะ เสียดายนะคะ เสียดายปีหน้านานกว่าจะมาฮอดเนาะค่ะเนาะ เอาอีกค่ะ เอาอีกรอบค่ะ เสียดายบรรยากาศกว่าสิมาฮอดอีกปีหน้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเก็บปีนี้ให้มันสุดๆไปเลยนะคะ พี่น้องคะ มาชมนำกันค่ะ โกมาบางหันอุ้ยคนมาหลายกระดักกระดอแต่ค่ะพี่น้องบ่มีหม่องจอดรถอีกแล้วได้ค่ะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่16ค่ะพี่น้องค่ะ หม่องจอดรถบ่มีเลยค่ะ หม่องจอดรถบ่มีเลยค่ะ พี่น้องนะคะ บ่มีหม่องฟิลคือมื้อแรกเลยค่ะเนี่ย เต็มนะคะ เดี๋ยวโกจะอ้อมเมืองเนาะค่ะเนาะ นะคะ อันบ้านก็จะติงแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเนาะอันชมบรรยากาศทั่วไปเอานะคะ เต็มเบิดเลยค่ะ พี่น้องค่ะหม่องจอดรถบ่มีเลยค่ะบ่มีจักหน่อยเลย เรียวนี่เบิ่งเรียวนี่เบิ่ง บ่มีหม่องจอดรถเลยค่ะ จะมาเต็มกระดักกระโดดแท้ เมืองอุบลคนมาเที่ยวคักแท้ค่ะพี่น้อง เป็นตะร่ำตะรวยเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะที่มารับชมอีกรอบนะคะ สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะบ่มีหม่องฟิลอีกแล้วค่ะมื้อนี้ เป็นวันที่16นะคะเพิ่นจะเลิกงานวันที่17นะคะ คือมื้ออื่นนะคะ โกก็จะมาเก็บตกอีกค่ะ พี่น้องค่ะมาเก็บตกอีกนะคะ เสียดายบรรยากาศนะคะ แนวนี้บ่มีอีกแล้วได้อค่ะปีหน้าบัดถ้าเพิ่นมีโลกวิบๆวับๆต่อไปเพิ่นอาจจะเซาเฮ็ดก็ได้ค่ะ ปีนี้โกก็เก็บเต็มที่นะคะ พี่น้องค่ะ เอาจั่งซี้ซะก่อนเนาะบัดนี้เราจั่งเอาสาระ <laughs> เบิ่งติล่ะค่ะบ่มีหม้องจอดรถเด้อค่ะบ่มีหม้องจอดรถเลย ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่มารับชมนะคะ ขอบคุณนะคะที่รักสองท่านเลยนะคะ เพื่อนที่รักทุกท่านเลยนะคะ อันตรงนี้ก็คือโกอันมาถ่ายรูปต้นเทียนนะคะ ที่เพิ่นจอดต้นเทียนไว้ให้หมู่เบิ่งบัง4 โมงเช้ามื้อนี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะพี่น้องค่ะบ่มีหม้องจอดเลยได้รถนี่ค่ะ พี่น้องนะคะ บีบแตรไล่ก้นกันตลอดเลยนะคะ มีแต่ผู้สาวงามๆเมืองอุบล มาถิ่นอุบล เจอแต่คนงามงามสมแล้วสมนาม คนงามแห่งเมืองดอกบัว แม่นบ่คะเรียวนะคะ เรียวทั้งในเป็นต้นเทียนค่ะพี่น้องเห็นบ่นะคะนี่ค่ะต้นเทียนทั้งใน <laughs> โอ้ยจะแม่นแล้วค่ะหมู่ไล่กลนะคะต้นเทียนทั้งใน คนเต็มเลยค่ะ พี่น้องค่ะ เต็มหยังกระไดกระดอจี้ก้นโกมามึงติละขอบคุณนะคะ ออกแล้วค่ะ ออกออกออกค่ะ ขอบคุณนะคะ เป็นกำลังใจให้ยายโก very good thank you my friend นะคะ you very good นะคะ ทั้งเพื่อนนะคะ พี่ๆที่ต่างประเทศนะคะ มาชมแห่เทียนบ้านเราเนาะนะคะโกโก้เพิ่นว่าถ่ายรูปให้เขาเบิ่งแหน่เขาคิดฮอดบ้านเพิ่นว่าโกบางเทื่อโกก็คิดแต่เห็นเจ้าของนะคะ พี่น้องคะแล้วบ่คิดเห็นหมู่นะคะมานี่ โอ้ถ่ายแนวนี้เพิ่นก็คิดฮอดบ้านเพิ่นก็ได้มาเห็นเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่มารับชมค่ะบ่มีหม้องจอดรถเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ทุกสองขอบทางถนนนะคะ บรรยากาศแบบเต็มไปด้วยรถคือเก่าค่ะพี่น้องผ่านมาบางทุ่งศรีเมืองหั่นคนก็เต็มเลยค่ะ พี่น้องเต็มแบบสุดยอดเลยค่ะกูเฮงเที่ยวไอ้ถ่ายแต่อัน <laughs> ถนนให้หมู่เบิ่งกันว่านะคะบ่มีหม้องฟิลเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ก่อนกลับบ้านคิดถึงบรรยากาศเนาะ ก่อนที่จะปิดงานนะคะเพื่อนๆคิดถึงบรรยากาศสุดยอดเลย เต็มเบิดละค่ะพี่น้องเต็มเต็มเต็มค่ะ บ่มีหม่องฟิวเลยค่ะพี่น้องคนมาเที่ยวงานเมืองอุบล มากระดักกระดอแท้ค่ะพี่น้อง มาเบิ่งต้นเทียนก็ว่าคักละค่ะยังบ่ทันเมื่ออยู่ค่ะพี่น้องค่ะ ยังบ่ทันไปไสอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะค่ะเพิ่นจะแม่น เพิ่นคักเพิ่นแหน่เนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชม very good นะ โอเคนะคะ Thank you my friend Thank you thank you very good very good ค่ะ Thank you thank you you very good my friend ประเพณีแห่เทียนพรรษา นะคะ You know I don't speak English. You can say Thai. You know. You very good. Is it people visit is อุบลราชธานี Very good. โอเค เอ้า <laughs> ผู้ใดล่ะ ปอแดง อ๋อ สวัสดีค่ะ ปอแดง สวัสดีค่ะคุกโกเพิ่นว่า โอเค ขอบคุณค่ะ เอสเอสแฟชั่นน้องเอสก็มาเริ่มสองกับพี่โกน ขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้ยรถมาขวางทาง บ่มีหม่องฟิวค่ะพี่น้อง คนหลายหลาย มาเบิ่งหยังกระดักกระดอแท้ค่ะพี่น้องค่ะมึงติละถอยรถ สิออกสิเข้าบ่ได้เลยค่ะ จุจะจุจะอยู่ ขอบคุณค่ะพี่ปอแดง แล้วก็น้องเอสจ๋าขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ ปอแดงนะคะ ก็ทักทายกันเนาะค่ะ พี่โกนะ เป็นยังไงสบายดีบอกนะ <laughs> เอ็ด เหรียญใดมากก็เบิดไป <laughs> เป็นแต่อยากหัวเนาะเอ็ดได้และบ่ครบและบ่10เหรียญนั่น ว่ามันสิครบ10เหรียญ3มื้อ4มื้อที่ไหนได้สิเป็นเดือนแล้วเนาะ อัน ได้เหรียญมาแบบว่า เหมือนจะได้เร็วมากเลยปุ๊ดปัดปุ๊ดปัดขึ้นมาบุ้ย5เหรียญ6เหรียญนะคะ พี่น้องค่ะ บ้านเพิ่นก็คอยเก็บคืนเก็บคืนเก็บคืน เพิ่นคอยเก็บคืนทำบุญบ่จ้าเพิ่นว่า จ้า แม่นอยู่น้องเอ็ด พี่มาบ้านสวนคุณยายแล้วก็ บ้านเพิ่นอยู่ในเมืองอุบลน่ะนะพี่โกก็เลยว่าป๊าดบ่ซั่น พี่โกยังคิดฮอดบรรยากาศงานอันบุญประเพณีแห่เทียนคำพรรษาอยู่ คนก็ยังหลายอยู่ค่ะ พี่โกก็เลยว่าโอ้ยเอาเก็บบรรยากาศไปอีกก่อนหน้าไลฟ์สดเลย พี่โกว่านะคะ พี่โกก็เลยเอาคักๆเลย <laughs> เอาคักๆเลยว่าซั่นคักแท้มันว่าน้องเอ็ด แม่นแล้ว เอามันคักๆเนาะเฮ็ดหยังมันต้องเฮ็ดคักๆแม่นบ่ กูอันพี่กูบ่ได้สร้างรายได้ในเวลาไลฟ์สดนี่ เวลาหลังเปิดไลฟ์สดจั่งค่อยสร้างบัดนี้ <laughs> หมู่ อันได้แต่นานแล้วค่ะพี่โกนะ ได้แต่นานแล้วพี่โกมันว่าน้องเอ็ดได้แต่นานแล้วล่ะเนาะโอเคเนาะเอ็ดเจ้าคือเก่งแท้ ได้พินแต่เดือนกุมภาแล้วเพิ่นว่าโอ้เอ็ดเก่งเอ็ดเก่ง เพราะว่า10เหรียญมันบ่ได้โดนเนาะเอ็ดเนาะแป๊บเดียวเนาะ ครบ100แล้วบ่คะน้องเอ็ด พี่โก้นี่ขึ้นๆลงๆอยู่อัน5เหรียญ6เหรียญอยู่นี่ล่ะ อันเพิ่นก็เอาคืนน่ะนะโอ้โอ้ขอโทษขออภัย ขอบคุณนะคะเอสจ๋าขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาให้พี่โกนะทุกท่านเลยพี่ปอแดงด้วย3 ล้านดวงใจ อยากได้10เหรียญนะคะเอสอยากได้10เหรียญนั่นนะคะ เบิ่งติล่ะเต็มเบิ่งแหน่ เต็มเบิ่งแหน่พี่น้องเบิ่งติล่ะ ไหลมาเทมาเบิ่งแหน่ ขอบคุณนะคะ พี่ๆที่รักทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มาให้โกเด้อนะคะ ขอบคุณพลังเลิฟนะคะขอบคุณพลังเลิฟ อันนี้ข้างธงสีเมืองค่ะ อุ้ยหลายแห่งค่ะพี่น้องหลาย คนหลายอีหลีในเมืองอุบลมื้อนี้โอ้ยหลายคู่มือค่ะ หลายคู่มือค่ะหลายคู่มือมาหลายหยังกระดักกระโดดแท้ อุ้ย ปาดมือที่สุดท้ายแล้วเด้เนี่ย มื้อวานนี่ก็หลายมื้อนี้ก็หลายค่ะ มึงติละบ่มีหม้องจอดรถเลยคนไหลมาเทมาตลอดค่ะ เต็มเลยค่ะมอเตอร์ไซค์ก็เต็มเลยค่ะ เต็มลานเลยค่ะผ่านมามีแต่มอเตอร์ไซค์อ้อยต้อยอยู่ข้างทางค่ะพี่น้อง แล้วก็คนจอดรถค่ะพี่น้องเพิ่นมาหยังกระดักกระโดดแท้ บ้านนี้ลานเทียนนะคะพี่โกมาถ่ายรูปลานเทียนมื้อก่อนนี่ค่ะ มื้อเช้านี่พี่โกลงให้หมู่เบิ่ง เบิ่งติล่ะไล่ก้นพี่โกมานี่ค่ะลานเทียนเห็นเทียนเล็กๆน้อยๆอะเจาะอยู่ เบิ่งติล่ะอุ้ยเบิ่งแหน่ คนแม่น้องเอ็ดหลายหลายค่ะเอ็ด100เหรียญคงอีกนาน <laughs> ได้50เหรียญเองอุ้ยเก่งเหลือตัว50เหรียญน้องเอ็ด สุดยอดพี่โกเป็นกำลังใจให้เด้ออุ้ยพี่โกเอ็ดผ่านไปละมั้งพี่ว่า อันไปเบิ่งกันในแต่ใน TikTok เนาะล่ะ YouTube เราบ่เบิ่งกันพวกเมียเนาะโอ้ยจะแม่น อัน ขอบคุณหลายๆค่ะ เขาจะด่าแม่เอาแล้วเนี่ย มึงติดละคนน้องเอ็ดเอ้ยหลายแฮง หลายหลายอีหลีเด้เนี่ย มึงติดละต้นเทียนงามงาม อันนี้ประเภทติดพิมพ์ชนะเลิศนะคะ สุดยอดเลยค่ะ ผู้ใดก็จะเห็นแล้วเนาะ ผู้ใดก็จะเห็นเนาะค่ะเนาะ มึงติล่ะ คนหลายวัยรุ่นก็หลายหลายค่ะขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจให้พี่โก สุดยอดนะคะ เดี๋ยวสิยับไปหันอีกจักหน่อย สักครู่นะคะที่รัก ที่รักสักครู่นะคะ สิยับไปตรงกลาง ปาดพี่น้องพี่น้อง คนยังจะกระดักกระดอกระเดือแท้ กระดักกระดักกระเดือกระเดือกระเดือ ปาดค่ะคุณมึงเนี่ย ถ่ายรูปติดคนกับบ่ให้ถ่ายได้เนาะ อุ้ยมึงเนี่ย พี่น้องเข้ามาเบิ่งเทียนมึงเนี่ยเบิ่งบ่เศร้าจักเทื่อค่ะพี่น้องค่ะเต็มลานเทียนอยู่ค่ะ น้องเอสเอาให้มันได้เด้อ100เหรียญเด้อ50เหรียญอีกโอ้ยได้อยู่หรอกน้องเอสได้อยู่เพราะว่าเอสมีเพื่อนเยอะนะคะ พี่โกก็มีเพื่อนเยอะนะคะ ต่อไปนี่ต้องดูแลกันเด้นี่เพราะเก็บ100เหรียญมันยากสุดยอดเลยเด้ ถ้าบ่ดูแลกันนี่เสร็จแล้วงานนี้ <laughs> บ่แบบ หยาบๆเลยแม่นว่า <laughs> เอ็ดเพิ่นว่า ปาดคนหลายคักมันน่ะแม่น เบิ่งบ่ขาดสายเลยเด้ อุ้ยกระดักกระดอ ขอบคุณมากค่ะพี่โก้เพิ่นว่าต้องดูแลกันเด้อต่อไปนี้ ป้ากันถิ่มบ่ได้เด้พี่โก้พี่โก้คิดว่า มันสิขึ้นแบบว่า สบายๆมันบ่แม่นเนาะ ต้องเฮ็ดคอนเทนต์แบบหนักๆ เบิ่งถ่ายรูปตอนนั้นพี่ลง นำเพิ่นก็ให้อยู่เด้เพิ่นก็ขึ้นเกือบ10เหรียญ มานี่เจ้าหยุดเพิ่นว่า เจ้าหยุด ข่อยเลยบ่ให้เจ้าเพิ่นว่า ถ่ายรูปคนมันสิบ่ฟ้องบ่ล่ะฮึ หลายแฮงน้องเอ็ดเข้ามาเบิ่งเทียนเบิ่งติล่ะ อันพี่ผ่านมาทางธงสีเมืองบางหันนั่น ไหลมาว่าแม่นงานธงสีเมืองเบิ่งแหน่อุ้ยกระดักกระดอค่ะ หลาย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  เบิ่งติล่ะค่ะคนมาเบิ่งต้นเทียน หลายคักหลายแน่ค่ะ ไหลมาเทมาค่ะพี่น้อง ไหลมาเทมาค่ะ ก็ไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะเพิ่นว่า ก็บ่หลายดอกเพิ่นว่าค่ะ แล้วน้องก็จะออกแล้ว เดี๋ยวพี่โกเดินทางต่อไปเนาะ อุ้ยคนเยอะจริงๆค่ะ เยอะมากเลย มื้อนี้ก็ยังมีถนนว่างนิดหน่อยนะคะแต่ว่าบ่มีที่จอดรถเลยค่ะ คนก็จะขับรถเบิ่งบรรยากาศคือเฮานี่ล่ะเนาะ หลายค่ะหลาย หลายแฮงค่ะพี่น้อง อุ้ยบ่เคยเห็นประเพณีอันหลายปานนี้แต่กี้อัน เขาเจ้ามาขายของอยู่หม้องพี่โกขับรถนี่ล่ะ ขาย โต๊ะขายเตียงขายทุกอย่างขายถ้วยขายชามนะคะแต่ว่าเขาเจ้าย้ายไปขายทางนั้นนะคะในอำเภอศาลจังหวัดนะคะ ที่นี่ สมัยแต่กี้เขานั่งเบิ่งกันซื่อๆเด้ค่ะพี่น้องนั่งเบิ่งตากัน พี่โกว่า เงินเขาเจ้าหลายช่วงโควิดเนาะ เขาบ่มีหม้องออก เขามาใช้จ่ายนะคะพี่น้องคะ การใช้จ่ายนี่ก็คือ เขาเจ้าเก็บเงินไว้หลายนะคะบัดนี้ถึงเวลาเทศกาลเขาเจ้าก็เลยมาเบิ่งก็เลยมาใช้จ่ายเงิน ช่วงที่บ่มีเทศกาลเขาจะเก็บเงินไว้หลายนะคะพี่น้องคะ เงินจะห้องอยู่ในกระเป๋าแอ๊บแอ๊บแอ๊บอบอบอยู่ค่ะคือเสียง เนาะมีเสียงฮ้องอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ เขา สุดยอดเลยค่ะเขามาเที่ยวแบบ บ้านเขาแบบมีความสุขแบบมากเลยค่ะ อันนี้พี่โกจะไปตอน นี้นะคะ ไปทาง ศูนย์การค้านะคะ อู้หลายแห่งค่ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้พี่ที่มาดูนะคะทุกท่านเลยพี่ปอแดงด้วยนะคะ แล้วก็ทุกท่านเลยนะคะขอบพระคุณยิ่ง ขอขอบพระคุณยิ่งด้วยใจจริงที่กรุณา ชื่นจิตเป็นหนักหนาขอขอบพระคุณขอขอบพระคุณ ขอบคุณนะคะ พอดีมาจากบ้านคุณยายก็เลยผ่านมาที่นี่นะคะเป็นบ้านทางผ่าน ไปอำเภอวารินจ้ะ อุ้ยเต็มเต็มเต็มค่ะพี่น้องเต็ม อยู่ในหันแห่ง แบบนี่ค่ะกำลังจะฮอดแล้วค่ะเนี่ย กำลังจะฮอด คนที่เยอะๆนะคะเขาจะมีศูนย์การค้าอาหาร เครื่องนุ่งห่มแล้วก็พวกเสริมสวยพวกต่างๆค่ะมีแต่ของถึกๆของโรงงานค่ะพี่น้อง ถึกแฮงค่ะพี่น้องค่ะ อันละ20 บาทแหมเฮาไปซื้ออยู่ในห้างประมาณ150 199นะ ทีนี้มาซื้อนี่นะคะพี่น้อง20 บาทค่ะ ซื้อที่คาดผม ไปซื้ออยู่ห้างประมาณ199ถึง250นะคะพี่น้องค่ะแต่มาอยู่นี่20 บาทค่ะ ซื้อเข็มกลัดนะคะ คือกันนะคะพี่น้อง เข็มกลัดอันละ90อันละ70ซื้อจิ๊บนะคะ อันละ70อันละ100นะคะ พี่น้องอยู่ห้างนะคะ แต่ว่าอยู่นี่20 บาทค่ะพี่น้องอุ้ย คือกระดอกกระเดือแต่ค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ ลงคลิปบ่อยๆน้องสิแวะมาหาขอบคุณค่ะเอสขอบคุณหลายๆน้องละน้องขอตัวก่อนพี่โกทำงานต่อจ้าจ้าขอบคุณหลายๆน้องละขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆใน100เหรียญก็ต้องหาอีก100เหรียญเนาะค่ะเนาะเบิ่งแน่ล่ะ บรรยากาศพี่น้องหลังจากแห่เทียนล่ะค่ะ อันนี้บริเวณเพิ่นฟ้อนนะคะ ที่มีการฟ้อนกระบวนแห่นะคะ ต่างๆนะคะ พี่น้องคะนะคะ กระบวนแห่ต่างๆ ที่เพิ่นมาฟ้อนอยู่นี่แบบนางรำงามๆนะคะ ที่ประกวดนางนบนางประจำต้นเทียนนะคะ ประกวดต้นเทียนอยู่นี่นะคะ เป็นถนนเส้นสายกลางนะคะ พี่น้องนะคะ ลงคลิปบ่อยๆเนาะโอ้ยายกูบ่ได้ลงบ่อยปานใดนะคะต่อไปนี่ก็ต้องลงคลิปบ่อยๆคือเพิ่นว่าหาคลิปเนาะเยอะเยอะมากค่ะ เยอะมากคนหลายค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเป็นกำลังใจให้โกนะคะ พี่ปอแดงนะคะ เอสแฟชั่น และใครอีกเนาะนี่เนี่ยใครคะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนเพื่อนที่รักทุกท่าน FC พี่ปอแดงกับเพื่อนต่างประเทศด้วยนะคะ Thank you นะคะ ชื่อไทโจนใช่ไหมคะ ไทจาใช่ไหม Parish ใช่ไหมคะมัน Pure โอเค very good นะคะ You very good see อุบลราชธานี You can see อุบลราชธานี welcome ยินดีต้อนรับ to อุบล City University นะคะ Thank you my friend very very good นะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษครับเพื่อนๆค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ จ้าจ้าที่รักแป๊บเดียวนะคะ นะคะเพื่อนๆเยอะมากเลยนะคะ อุ้ยคนค่ะพี่น้อง ไหลมาเทมาว่ามันเส้นกระปุ่นค่ะพี่น้องค่ะ หลายแห้งค่ะหลายหลายค่ะ หลายอีหลีค่ะหลายอีหลีอีหลอ หลายกระดกกระดอค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รักทุกท่านเลย นะคะเฮ้ย ถ่ายรูปคนบ่เห็นบ่ เยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะเยอะมาก คน very good เพิ่นย่างมาเพิ่นบ่หลีกรถเด้อค่ะ <laughs> คนอุบลโน่หลีกรถ นะคะ สังเกตเบิ่งเพิ่นจะบ่หลีกรถนะคะมีแต่รถหลีกเพิ่นนะ <laughs> อันนี้เพิ่นก็หลีกอยู่ดอกเนาะนะคะเพราะว่าเพิ่นมาเพิ่นก็ว่ารถจอดเพิ่นก็เลย ต้องย่างนะคะนี่ล่ะค่ะพี่น้องเต็มค่ะ บรรยากาศเต็มแห้งค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้เบิ่งนะคะใกล้จะปิดวันแห่เทียนพรรษาแล้วเนาะค่ะเนาะ เป็นบรรยากาศที่แบบประทับใจเก็บไว้ดูใน ช่อง YouTube นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่มารับชมนะคะ โอ้แมงเม่าก็มีบ่เนี่ยโอ้บ่แม่นเพิ่นพากันเป่า เต็มไปเลยค่ะเพื่อนๆเบิ่งนะคะบริเวณใกล้งานเพิ่นนะคะ บริเวณใกล้งานนะคะพี่น้องค่ะ เยอะมากเลยค่ะคนเต็มถนนในงานนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะยิขอบคุณ บรรยากาศใกล้จะเสร็จสิ้นงาน แห่เทียนเข้าพรรษาแล้วนะคะ เก็บบรรยากาศมาให้ชมนะคะเพื่อนๆค่ะคนก็มาเยอะนะคะ คนมาเยอะมากอุ้ย หลั่งไหลมาแบบมืดฟ้ามัวดินเลยค่ะ ข้างในเป็นขายของนะคะ เยอะแยะเลยค่ะ เสียงเพลงเขาแบบดังมากเลยค่ะเพื่อนๆไม่ให้เข้าเนาะ Thank you very good my friend ใช่ นะคะ you very good Visit to Ubon Thailand University ขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาสักหน่อยเนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านเราแล้ว อุ้ยคนเยอะมากยิ่งมาเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนะคะ ตะกี้นี่ผ่านมาไม่ค่อยมีเท่าไหร่มีแต่ข้างในเต็ม ที่นี้เต็มถนนเลย เต็มถนนเลยค่ะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่า ทุกคนก็อยากมาเที่ยวเนาะ ทุกคนก็อยากมาเที่ยว ทุกคนก็อยากมาดูนะคะ คือใกล้จะ ทำงานแล้วเนาะใกล้จะทำงานแล้ว นะคะเพื่อนๆค่ะ บ้านนี้ก็จะจุกจิกอยู่ ใกล้จะทำงานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะกูโก้ปะแดง thank you very good my friend ครูแดงนะคะ พี่ปอแดงด้วย Yes, very good, my fish, my sister. Okay, you very good. อุ้ยเต็มถนนเลยค่ะ ไปบ่ได้ค่ะพี่น้อง รถ you know เดินไม่ได้เลยแล่นไม่ได้เลย in the road รถนะคะ The car don't on the road แล่นบ่ได้ค่ะพี่น้องแล่นบ่ แล่นบ่ได้ค่ะ ปาดกระดกกระดอนะคะพี่น้องนะเป็นตะม่วนตะม่วนได้เสียงดัง เพิ่นสิบ่อันนี้บ่คะ <laughs> YouTube เพิ่นสิปิดกั้นการมองเห็นนะ ปะ นะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ สุดยอดเลยค่ะ รถกำลังออกมาเยอะเลย เดี๋ยวให้ไปก่อนนะคะ ไปก่อนค่ะ เอาบรรยากาศไว้เนาะ ขนาดคืนจะสุดท้ายแล้วนึกว่าคนไม่มานะคะเพื่อนๆ ก็แสดงว่าฝนมันไม่ตกเนาะ ฝนไม่ตกคนก็เลยมาเที่ยวงานเนาะ นะคะ คนมาเที่ยวงานแล้วก็ นะคะ ขอบคุณนะคะ พี่ๆที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ขอทางนี่คนจะหลายหลายค่ะพี่น้อง คนจะหลายหลายค่ะ หลายแห้งค่ะพี่น้องค่ะหลายแห้งนะคะ ปาด กระดักกระดอค่ะ <coughs> ข้างในของขายเยอะมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณนะคะ Thank you, my friend. เดี๋ยว I จะ close is the palm นะคะ เดี๋ยวกูก็จะปิดแล้วก็กูก็จะขับรถ go to In the home, in the room. Go Heng Heng Channel welcome to you. Thank you, my friend. You very good นะคะ I close in the home. Okay. Okay ค่ะ Thank you, my friend. Thank you, thank you. Okay.